สีขาวทิ่มเบี้ยสกัดไว้ สีแดงเดินเบี้ยบุกขึ้นมา สีขาวเดินเบี้ยอีกตัว ฝั่งสีแดงปูสามเบี้ย สีขาวจึงกิน สีแดงใช้โคน สีขาวกินอีกครั้ง สีแดงใช้เบี้ยกินโต้ตอบ สีขาวเดินโคน สีแดงเสริมโคนขึ้นมา สีขาวจึงทิ่มเบี้ยไล่ สีแดงถอยหลบ คราวนี้สีแดงเดินโคนไปถามต่อ สีขาวไม่แลกเดินม้าผูก สีแดงกิน สีขาวใช้ม้า กิน สีแดงกินแลก สีขาวใช้ม้ากินอีกครั้ง สีแดงขยับขุน สีขาวใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน สีแดงกินเช่นกัน สีขาวกินอีกครั้ง ฝั่งสีแดงใช้เรือ สีขาวจึงกดโคนลงมาไล่ สีแดงถอยกลับ สีขาวเดินเบี้ย สีแดงกินแลกเรือ สีขาวกิน สีแดงใช้เรือบุกขึ้นไป สีขาวขยับเรือกลับมา จากนั้นสีขาวทิ่มเบี้ย สีแดงทิ่มสกัด สีขาวจึงขยับเรือ สีแดงขยับเรือกลับไปอีกครั้ง สีขาวใช้ขุนไล่ สีขาวขยับม้าบุกขึ้นมา สีแดงใช้เรือผูกเบี้ยคว่ำ สีขาวขยับเรือ สีแดงเอาขุนไล่ สีขาวขยับเรือ สีแดงยืดเรือออก จากนั้นสีแดงตีลุก สีขาวหลบ สีแดงลุก สีขาวใช้เบี้ยกิน สีแดงใช้ม้าตีลุก สีขาวหลบ สีแดงเอาเรือจับเม็ด สีขาวจึงกินเบี้ยถามต่อ สีแดงกินแลก สีขาวใช้เรือกินลุก สีแดงขยับหลบ สีขาวจึงกินม้า สีขาวเริ่มกินเบี้ยคว่ำ สีขาวกินลุก สีแดงหลบ สีขาวเดินม้าผูกเม็ด สีแดงขยับเรือ สีแดงลุก สีขาวหลบ สีแดงลุก สีขาวหลบ สีแดงขยับเรือขึ้นมารุกครับ สีขาวเดินขุน สีแดงถอยเรือหนี สีขาวเอาเบี้ยหงายเข้ามา สีแดงลุก สีขาวหลบ สีแดงขยับเรือ สีขาวเดินเบี้ยคว่ำ สีแดงขยับขุน สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงขยับเรือ สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงครับขยับหลบ สีขาวเดินม้า สีแดงเดินเรือ สีขาวลุก สีแดงขยับขุน สีขาวลุก สีแดงหลบ สีขาวเดินม้า สีแดงจึงเดินขุนชิดเรือ สีขาวใช้เบี้ยหงายผูกไว้ สีแดงขยับขุน สีขาวเดินเม็ด สีแดงเอาเรือกัน สีขาวใช้เรือลุก สีแดงขยับหลบ สีขาวเดินขุน สีแดงเดินเรืออีกครั้ง สีขาวเอาเม็ดเข้า สีแดงใช้เรือเข้าไปกัน สีขาวจึงลุก สีแดงแยกจากเรือ สีขาวใช้ม้าตีลุก สีแดงกิน สีขาวใช้เรือ กินไม่อับ สีแดงจึงเดินขุน สีขาวยืดเรือออก สีแดงเดินอีกครั้ง และสีขาวปิดเกม ลุกจน